ใจออกหน่อย
ไม่เอาพี่แต่หนู
ไม่ได้พิงเลย
ก็
พี่พี่สื่อมวลชนพร้อมแล้วใช่ไหมคะ โอเคไหมคะ ไปได้
อ่ะโอเคเนาะอ่ะให้พูดถึงงานวันนี้แล้วกันค่ะแบบอ่ะ
พูดถึงงานวันนี้หน่อยครับเป็นยังไง
พูดถึงงานวันนี้เลยค่ะวันนี้สองคน
เริ่มเริ่มแล้วเหรอคะเนี่ย
เริ่มเลยค่ะเริ่มเลย
เลยครับพี่พีครับ
ครับก็งานวันนี้นะครับสำหรับเอ่อติดเทรนด์ Fest ครับผมของทาง
ติดเทรนด์เฟส
Honda ครับก็จะรวมไม่ว่าจะเป็นแบบว่าแฟชั่นอะไรต่างๆทั้งหมดเพราะว่าจริงๆ
แฟชั่น
Honda ก็มีทั้งตัว Scoopy แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ
ก็คืออะไร
เออ
รู้กันหรือเปล่าเนี่ย
อีกตัวหนึงคือ Scoopy เนี่ยจะเป็นแฟชั่นอีกตัวหนึงจะเป็นแบบตัวมินิมอลอ๋อ
อ่า
อ่า
เออความพิเศษมันเป็นอะไรยัง
เออเสร็จ
ฮะ
ไงครับ
ความพิเศษใช่ไหมครับ พูดถึง Color Culture ก่อนละกันนะครับผม
อ่า
อ่า
ขายของก่อนอ่ะก็ได้มีทางการ collab ครับผม Color Culture กับทาง Honda นะครับ ก็จะเป็นออกคอลเลกชันพิเศษทั้ง สองลายเลยก็คือเป็นตัวแฟชั่นนะครับ แล้วก็เป็นตัวที่เป็นมินิมอลด้วยครับผม
ครับ
มีทั้งเสื้อแล้วก็มอเตอร์ไซค์นะครับ แล้วก็สามารถติดตามแล้วก็
ชอนขยับเข้าไปนั่งได้
เอ่อ ติดตามตัวมอเตอร์ไซค์แล้วก็คอลเลกชันนี้ได้นะครับผมทางกับทาง Honda ครับ
ครับ
บิวกิ้นครับ
มีมุมถ่ายรูปต่างๆ
มีมุมถ่ายรูป
ก็มีมุมถ่ายรูปมากมายเลยเนาะติด
ด้วย
TrendFest แบบมีบูธเล็กๆน้อยๆนะมันก็จะเป็นแบบอย่างที่พี่บอกนะเรื่องของแฟชั่น
ครับ
แล้วก็อะไรที่มันแบบ
คือจริง ๆ แบบเหมือนเหมือนแบบเออ trendy ใช่
trendy มีความแบบไลฟ์สไตล์อะไรอย่างงี้ ผมว่ามันก็เหมาะกับคนยุคใหม่
อืมเหมือนแบบทาง
คนยุคใหม่
Honda เนี่ยเขารับเขาแบบมัดรวมเทรนด์ต่างๆเนี่ยมาไว้ในนี้ครบจบที่เดียวแน่นอนครับ
ครับ ถูกต้องครับ
อะอยากให้เชิญชวนว่าใครอยากมาที่นี่แบบว่ามันมีชิคๆเก๋ๆมากมายอะไรอย่างเงี้ย
ก็ใครที่อยากเป็นคนเก๋ก็ต้องมาที่นี่นะ เพราะที่นี่มันแบบเก๋แล้วก็แฟชั่นอย่างพีพีก็มาเปิดบูธ Color Culture กันใครว่างก็อยากให้มากันเยอะๆนะครับ
ครับ ครับยังไงก็ฝากเอ่องานติด Trend Fest นะครับของทาง Honda ไว้ด้วยนะครับ ก็สามารถมากันได้ที่นี่นะครับผมสยามสแควร์ครับ
ครับ
คือแล้วนอกจากสยามสแควร์แล้วมันมีที่ไหนอีกต่างจังหวัดหลายๆ
เดี๋ยว
อ่า
ที่อะไรเงี้ยค่ะช่วยเชิญชวน
ก็ที่จริงๆก็จะ move ไปหลาย ๆ ที่ครับผม ก็อีกที่หนึ่งของเราก็จะเป็นที่เชียงใหม่
เชียงใหม่
ครับผมอาทิตย์หน้าครับ
ใช่ครับ แล้วก็ที่จังหวัดอื่นๆ ก็ยังมีพี่ๆศิลปินคนอื่นมาอีก
อ่ะ
ใช่ครับ
แบบมากมายหลากหลายสงขลาอะไรคนอื่นมากมาย
ก็สามารถแบบว่าดูได้ในของ Honda เลยใช่ไหมคะสามารถไปติดตามได้
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
ใช่ครับผม ก็ที่จริงมาดูที่นี่ก็ได้แต่ว่าทาง
อ่ะ
Honda ก็มีไลฟ์ด้วยครับผม
อ่าอ่า
ถูกต้องเลยพี่พูดถูกทุกอย่างเลย
นอกจากนี้พี่พียังออกแบบแบบเสื้อเป็นคอลเลคชันพิเศษอะไรด้วยสำหรับงานนี้ครับ
ใช่ครับผมก็ที่จริงมีทางตัวตัวแบรนด์ของพี่เองที่ได้ออกแบบร่วมกับทาง
อ่า
Honda ครับ
อ่ะ
ครับ
ผมก็อย่างที่พี่บอกเมื่อกี้ว่าจะมีสองลายนะครับ จะเป็นตัวเป็นตัวแบบ colorful หน่อย แล้วก็อีกอันหนึ่งเป็นมินิมอลหน่อย
ครับ
แล้วก็มีมอเตอร์ไซค์ที่ collaboration ด้วยครับ
ครับ
เออ
อ่ะโอเคออกงานคู่กันบ่อย
ออกงานคู่กัน
ใช่ครับ
แล้วอย่างนี้
บ่อยเนาะช่วงนี้
ใช่
บ่อยช่วงนี้
อะไรนะ
ออกงานคู่กันบ่อย
ออกงานคู่กันบ่อย
เอางานคู่กันบ่อยช่วงนี้
คืนดีกันแล้วไง
อ๋อ
เอ่อแล้วช่วงนี้ตีกันเรื่องอะไร
เลิศ
ฮะตีทุกวันน่ะ
อ่า ผมไม่เคยนะ เขาคิดว่าเราตีกันเหรอ ผมไม่เคยคิดอย่างนั้นนะส่วนใหญ่จะแบบ
เราไม่เคยตีกันเรารักกันทุกวัน
เราไม่ติด
แต่
ผมว่าเราก็ทำงานเหงื่อแตกหมดแล้วเนี่ย
เป็นช่วงแบบใกล้วาเลนไทน์ด้วยด้วยหรือเปล่าเลยเออต้อง
ฮะ
เออ
เป็นช่วงใกล้วาเลนไทน์จริงเปล่า
กินอย่างไงลูก
จริง
เออ
เออ
อ๋อ
เอาตอบดีๆล่ะ
โอเค ก็ใกล้วาเลนไทน์แล้ววันนี้วันที่
วันที่เจ็ด
เจ็ด
ไม่ใช่เสร็จ
อีกแค่เจ็ดวันอาทิตย์หน้าก็จะเป็นวันที่สิบสี่วันวาเลนไทน์วันแห่งความรักแล้วครับผม
แล้วยังไงแล้วสองคนเร็วๆอีกเจ็ดวันจะเป็นวันแห่งความรักเราจะมีอะไรเซอร์ไพรส์หรือว่ามีแอบเตรียมอะไรกันไหมให้มอบให้กัน
มีไหมล่ะ
ฮะ
เธอมีไหมล่ะ
บอกก็ไม่เซอร์ไพรส์สิบอกได้ไง
อ่ะเธอมีไหมล่ะ
เซอร์ไพรส์มันต้องไม่บอก
เซอร์ไพรส์ไม่บอกคือหรือว่าเซอร์ไพรส์เลยไม่มีเลยอะไรมันมีสองอย่างนะมันมีสองอย่างนะ
<laughs> เซอร์ เซอร์ไพรส์มันต้องไม่บอกพี่ ผมจะไม่บอกอะไรเลย เพราะว่าพี่ๆอะชอบหลอกถามข้อมูลผม แล้วผมก็จะแบบเล็ดบ้างหลุดอะไรบ้าง ผมวันนี้ผมจะแบบไม่บอกอะไร แต่ว่าเดี๋ยวไปรอดูเอาวันที่สิบสี่
ก็ข้อมือพี่ก็ว่างๆอะไรอย่างเงี้
รอดู
เออ
ยเออคือแบบเนี่ยมันก็แบบไม่ได้ใส่อะไรมาสักพักแล้วไง
อืมกุญแจมือไหมล่ะ
พี่ก็อ้อนขอเลยไหมลูก
อ๋อ
พี่พี่
เราเล่นเราเล่นเราเล่น
อ้อนขอเลยว่าเราเออ
อะไรนะครับ
ฮะ
โอกาสข้อมือ
อะอยากได้อะไรอยากได้พูดมาเปรยๆสิเผื่อจะพิจารณา
ก็ หูพูดไปแล้วก็แบบว่าข้อมืออะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ก็แบบมันว่างอะไรอย่างเงี้ย
ได้ได้เดี๋ยวจะเก็บไว้พิจารณา
แค่พิจารณาแล้วแล้วส่วนตัวเราอ่ะจะมีแบบว่ามีอะไรแอบเซอร์ไพรส์หรือว่าเธออยากได้อะไรบ้างอะไรเงี้ยลองพูดสิ
ที่จริงที่จริงอ๋อตัวบิวกินใช่ไหม
อ่า
อ่ะเราอยากได้อะไร
เธออยากได้อะไรไหมลองลองลองพูดสิ
ผมเหรอ ผมไม่อยากได้อะไรผมผมรู้สึกว่าผมมีความสุขมากทุกวันนี้ผมแบบ ผมอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดีมีมีทุกอย่างแบบที่ผมพอใจมากๆแล้ว ผมไม่อยากได้เลยเลย ใช้ชีวิตไปวัน
นอกจาก
นอกจากนอกจาก
ความรักอะไรอย่างนี้อยากได้ไหม
นอกจาก
ๆฮะ
นอกจากอะไร
บิวกิ้น
นอกจาก การได้มาเจอทุกคนเนี่ย
อ๋
อ๋
เออเพราะว่า
อ
อ
เราแบบอยู่บ้านเฉยๆแล้วเราแบบ ว้าวุ่นอะไรอย่างงี้ชอบออกมาทำงานมาเจอแบบผู้คนอะไรอย่างเงี้ย เจอพีพีเจอพี่ๆนี่แหละฮะ
เป็นไงบ้างกับคำตอบคำตอบของน้องเป็นไงเมื่อกี้
ก็ ก็เขาก็เป็นคนอย่างเงี้ยแหละครับผมเขาก็เป็นคนแบบว่าเออ
ฮะ ตอบดีๆนะ
ก็เป็นคนแบบ
อ่า
ไม่เขาก็น่ารักเออเขาก็เป็นคนน่ารักอย่างเงี้ยแหละครับผมก็จริงๆพี่ว่าของขวัญแบบจริงๆเราเราก็ให้กันตลอดตลอดอยู่แล้วครับผมก็ไม่ได้แบบ
<laughs> อ่า แล้วไป ฮะ
specific ว่าเราจะต้องแบบเออให้อะไรกันทุกเทศกาลหรืออะไรอย่างเงี้ยจริงๆแบบทุกๆวันก็เราอยู่ด้วยกันเราก็ happy แล้วก็มีความสุขอยู่แล้วครับ
ตาม feel ตาม feel เนาะ
แต่ถ้ามีมันก็จะแบบมีความสุขเพิ่ม
อ่าโอเคโอเคเดี๋ยวจะเก็บไว้พิจารณา
แต่ว่าจะมีงานคู่กันไหมคะวันที่สิบสี่เนี่ยนอกจากจะแบบมีของขวัญกิมมิคให้กันเลยนะ
ก็ติดต่อมาได้นะคะ
งาน
เออ
เออ
ตอนนี้ยังว่างเนาะวันที่สิบสี่ยังว่างอยู่เลยอะ
ไม่ไม่ที่จริงที่จริงเออ
ยังว่างอยู่เลยพี่แต่ว่าอุ้ยขอบคุณมากเลย
ครับ
เมลมาได้นะเราว่างว่างปะเนี่ยวันนั้นว่างปะ
ติดต่อได้
ว่างตอนแบบค่ำๆอะไรอย่างเงี้ยเอ่อ
อาผมว่างทั้งวันเลย
โอเคอ่ะให้ฝากถึง
ได้ต้องไปละ
ให้ฝากฝาก
งานนี้อ่ะฝากถึงงานนี้ว่าสามารถติดต่อตามได้ที่ไหนต่างจังหวัดอะไรอย่างนี้ได้หมด
ครับ
ได้ครับผมยังไงก็ฝากติดตามงานเอ่อติดเทรนด์เฟสนะครับผมของทาง
ติดเทรนด์เฟส
Honda ด้วยนะครับก็จะเป็นที่ไหนจังหวัดไหนอะไรยังไงก็สามารถติดตามได้ทางโซเชียลมีเดียของทาง Honda ได้เลยครับ
ครับซึ่งก็มีหลายๆจังหวัดมากเลยเนาะหลายๆแบบหลายๆภาคเลยอะไรเงี้ยทั้งแบบภาคเหนือภาค
ครับ
ตะวันออกเฉียงเหนืออะไรมันโอ้มีภาคใต้โอ้โหเยอะแยะมากมาย
แล้วก็มีพี่ๆศิลปินคนอื่นๆด้วยครับ
ใช่ใช่ครับ
ยังไงก็ฝากติดตามเอ่อติดเทรนด์เฟสด้วยครับ
ฮะ เนอะพี่